น้ำยาหมี่กะทิยั่วๆจ้า ว้าว ไอขึ้น ไข่เน้นๆนะจ๊ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้จะพามากินหมี่กะทิเด้อจ้า พี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า น้ำข้นๆจ้า เส้นกระจานบักใหญ่นึงพี่น้องจ้า มากินนำกันเด้อจ้า อันนี้ก็คือผักกินกับจ้า มีผักกะเมกแล้วก็สตอเม็ดใหญ่ๆเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ผักนางเลิศจ้า พี่น้องจ้าสดๆใหม่ๆจ้า แล้วก็ ผักติ๋วบ้านเฮาเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มาพบกับช่องน้องหญิงกินแซ่บ
น้องหญิงกินแซ่บ
มื้อนี้กินหมี่กะทิจ้านำเสนอเมนูหมี่กะทินะจ๊ะ
แซ่บแก้วหู
พี่น้องจ้าเพีย จานบักใหญ่พี่น้องจ้าหมี่กะทิ
กินแบบสู้ตายพี่น้อง
อันนี้พี่น้องคงจะเห็นอยู่ดอกนะจ๊ะเนาะ อันนี้คือน้ำยากะทิที่เชฟมดเฮ็ดเองได้จ้ะ คนๆจ้ะพี่น้องจ้า
มีสตอ
แล้วก็ ผักก็มีสตอผักกะเม็ก ผักคุณเลิศ แล้วก็ผักติ๋วบ้านเฮาเด้อจ้ะ
เอาคุณเลิศ
อันนี้ก็คือพริกพริกป่นที่ว่าคั่วเองตำเองจ้ะ มันจังเผ็ดพี่น้องจ้ะ
สตอนี้มีแต่เม็ดใหญ่ๆนะจ๊ะ
มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
พี่น้องสะออนแห้ง อันนี้เชฟมีดปาดให้เราคะ
ย่างค่ะ
เอาเราจะกินยังไงล่ะคะ
เดี๋ยวค่ะ โอ้โห เส้นแบบแข็ง
เสิร์ฟแผนกเสิร์ฟพริกป่นขัวเองสดๆเลยนะจ้าพี่น้องหญิงขัวเองนะจ้า
แผนกเสิร์ฟด้วยจ้าพี่น้อง แผนกใส่เส้นค่ะบ่แม่นเสิร์ฟ
แผนกเสิร์ฟ
พี่น้องจ้าหนูลวกเส้น ผิดยี่ห้อจ้าพี่น้อง มันแข็งจ้ะ
พริกยี่ห้อ
ผิดยี่ห้อแล้วค่ะ
บอกแล้วไม่เชื่อ
อันนี้คือว่าเอาไว้โชว์พี่น้องเด้อจ้าพี่น้อง มันมีหม้อใหญ่จ้ะอยู่ข้างล่างจ้ะหนูเฮ็ดเป็นหม้อเลยจ้ะพี่น้อง
แบบคนแห้งพี่น้อง มักค่ะมักถูกใจหญิงเลยค่ะ
น้องหญิงเพิ่นมักจ้า พี่น้องจ๋าขออนุญาตไปเอามีดมาปอกสตอก่อนเด้อจ้า
เชิญค่ะ
โอเคค่ะ
<laughs> คุณนาพี่น้องย่างขนเลยค่ะ สะออนแห้งค่ะ ข้นข้นเข้มข้นมากมาย
มาแล้วจ้ะพี่น้อง
แซ่บเวอร์วังนะคะ
เวอร์วังอลังการค่ะ
เอาคุณ คุณชายเอาพอไหมคะ
พอแล้วค่ะไม่ต้องเยอะ
ใส่พริกเลยนะคะ
เดี๋ยวปาดสตอให้คุณหญิงก่อนนะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะพี่น้องปิดพัดลมแป๊บค่ะเดี๋ยวมันจะฟงเข้าตาค่ะ มันจะฟงเข้าตานะคะบอกพริก มักเผ็ดก็ใส่หลายจ้ามักพอดีพอดีก็ใส่หน่อย
โอ้โหมันเผ็ดนะตัว
โอเคพอแล้วเนาะของนี่
ของตัวก็ใส่เยอะเดี๋ยวก็บ่นว่าเจ็บท้อง คนก่อนเธอยังเปิด คนก่อน บ่ มีคาซ้ำเก่าตัวบอกบิ๊กใส่ได้เปิดพัดลม
<laughs> ลืม ลืมข้าวค่ะ
พี่น้องจ้าพักอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ
เนาะ
หัวปีจ้ามื้อนี้หัวปีบ่มีค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเฮาสิมาอันซิมเส้นนะจ้าพี่น้องว่ามันสิเข้ากันบ่ค่ะ
โอ้โห พี่น้องเบิ่งที่ละจ้าแบบคนจ้า
มื้อนี้เชฟเฮ็ดถูกใจหญิงมากเลยค่ะฝีมือถ้าเบิ่งถ้าซิมรสชาติกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิแซ่บนัวขนาดไหน
พี่น้อง โอ้ยรสชาติบ่ รสชาติบ่ต้องถามถึงเนาะพี่น้อง
โอเคได้แล้วนะ
โอเคค่ะ
มาเด้อจ้าพี่น้องทั้งไทยทั้งเมืองนอกมากินอ่ามีกะทิน้ำกันนะจ้าพี่น้องจ้าผักหลายๆยั่วๆนะจ้ามากินกับหญิงมดนะจ้าแซ่บๆน้ำกันนะคะ
มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
มาเด้อจ้าทุกๆคนจ้า
พี่น้องเห็นบ่น้อเทิบมาหา
น้องหญิงก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะจ้าที่เขามาเมนเขามากด ซับสไครบ์ น้องหญิงกินแซ่บทุกเมนทุกไลค์
ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า
ขอบพระคุณอีหลีนะจ้า
ขอบคุณค่ะ
น้องหญิงกะหญิงมดกะสิพยายามเฮ็ดซ่องให้ดีขึ้นดีขึ้นให้พี่น้องบ่ผิดหวังนะจ้าแล้วก็สิเข้าไปหาพี่น้องทุกคนนะจ้าพี่น้องฮักพี่น้องทุกคนนะจ้ามามากินกันเลยจ้าพี่น้องจ้า
พร้อมลงมือจ้ะ
พร้อมลุย
พี่น้องจ้ามันสูง
อืมแซ่บ
มันสูงจ้ะพี่น้องอืม
อืม
แซ่บๆพี่น้อง
ต่อต่อยั่วๆ
สตอเพิ่นเม็ดใหญ่แห้งพี่น้องจ๋าหนูสะออนแห้งพี่น้องเบิ่งที่ล่ะเพิ่นขายบ่แพงนำจ้ะพี่น้องหนูสั่งให้เพิ่นส่งมาให้จ้ะ
ซุมื้อนี้สะดวกสบายเนาะพี่น้องเนาะอยากกินหยังก็ส่งทางมันไปรษณีย์เลยซุมื้อนี้อยากหยังว่าแต่มีเงินเนาะพี่น้องได้กินทุกอย่าง
สองร้อยบาท
สะออนแห้งพี่น้องสะออนสตอเม็ดใหญ่ค่ะค่ะ
เม็ดใหญ่แล้วก็เม็ดอ่อนงามดีจ้ะพี่น้องบ่มีแมงจ้ะพี่น้องจ้ะ
อืม ผักติ้วจ้ะติ้วผักเม็กผักกุเลอร์ผักโอเคเองเส้นนุ่มแซ่บอยู่ค่ะเชฟ
แม่นบ่คะ
แม่นค่ะโอเคเลยค่ะ
เส้นของพี่เบนน่ะค่ะที่มันให้พี่เบนมากินน้ำกันเด้อพี่เบน
<laughs> ให้ไว้จนลืมเนาะ
เห็นบนว่าอยากกินบ่แม่นบ่คะ
<laughs> มื้อหน้าไปเฮ็ดบ้านยายเนาะกินหลายๆคนอืมก็
กินกับผักใบชะพูภาษาไทยบ่เพิ่น
อืม
ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นใบชะพูบ่พี่น้องก็แซ่บค่ะ
ขออนุญาตกินน้ำแล้วพี่น้องมาเด้อแม่มาเด้อน้องสาวเกี่ยวกับแม่เด้อมาเด้อมากินน้ำกันมากินมีกะทิน้ำกันเด้อ
ผักอันนี้ หนูได้กินบ่อยเลยค่ะพี่น้อง ผักเอียงก็ผักกะเม็ก เพราะว่า มีแม่ค้าเพิ่นปลูกไว้ขายจ้ะพี่น้อง เจ้าประจำจ้ะ
อืมคนปลูกเองเหรอ
อืม
อืม
เป็นผักปลอดสารพิษ
ถึงว่ามีขายอยู่ตลอดเนาะ
เพิ่นมีหลายผักจ้ะพี่น้อง ใบกะเพรา ใบสะระแหน่มีหลายอย่างจ้ะ เพิ่นเป็นคนไทยที่มี บ้านเพิ่นอาจจะมีเนื้อที่พื้นที่หลายจ้ะ เพิ่นก็เลย มีสวนจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็เลยปลูกขาย
ผักเพิ่นงามเนาะ
อืม
มีขายตลอดเลย
แต่ว่าผัก
เยอะ
ผักร้านเพิ่นเป็นผักที่ ผักที่ร้านที่ปลอดสารพิษเด้อค่ะ
ผักสดเนาะ
แม่นค่ะ
แมงยอดกอกอะ
หือ
เขาบอกยอดใบบักกอกมานำ
เออ นี่เด้นี่ยอดบักกอกเอาอยู่บ่
<laughs> ยอดบักกอก บ่บักกอกนี่บ่อยากค่ะ แม่ลืมหยิบให้เขาอ่ะ
อืม
เขาบอกตัวเอาอะเซฟหูบ่ดีไหมน้องบอกให้เอายอดใบบักกอกให้นำแล้วบ่ได้กินเลยพี่น้อง
กินบ่ <laughs> กินตัวนี้ไปก่อน
อืมอืม
กินได้สามมื้อเลยเด้อจ้ะพี่น้อง หม้อบักใหญ่
ผักสมๆนี่เข้ากันแห้งพี่น้องผักติ้วผักเม็กยอดกอก
เข้ากันเพราะหยังหูบ่พี่น้อง หูบ่
มันตัดหวานไง
ถูกค่ะ
ส้ม
เพราะว่ามีกะทิจะออกรสชาติหวาน หวานนำเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าหวานบ่บ่มากปานใดจ้ะ
หวานมัน
แม่นค่ะหวานมัน
สมัยเด็กน้อยนี่มักมักพี่น้อง เพิ่นให้กิน เฮ็ดขายถุงละสองบาทถุงละบาทสองบาทตอนไปโรงเรียน ดีใจว่าสั่นจ้ะพี่น้องตำบักหุ่งก็ขายถุงละบาท ไปโรงเรียน
กัดตูดเด้อจ้ะพี่น้อง
กัดตูด กินก๋วยเตี๋ยวแห้งพี่น้องถุงละสองบาท ดีใจขนาดจ้ะ
ก๋วยจั๊บจ้ะใส่ถุงกัดตูดดูดเอาเลยจ้ะ
พอหาเงินได้ก็ เฮ็ดกินมันก็คักเนาะพี่น้องเนาะ <laughs>
พี่น้องจ้า สมัยเป็นเด็กน้อยค่ะบ่มีเงินก็บ่ได้กินเลยจ้ะพี่น้อง
บาทหนึ่งก็หายากเนาะ
ได้เงินไปโรงเรียนมือมือละสามบาทจ้ะพี่น้อง อย่างมากสุดหนูก็ได้มือละห้าบาท
อืมห้าบาทไม่หลาย เขากับน้องห้าบาทแบ่งกัน
เหรอ
อืม เขาเอาสามบาทน้องเอาสองบาท
โอ้โห พี่น้องจ๋า เป็นเอื้อยแนวใดคะเนี่ยเอาเปรียบน้อง
เรียบเปรียบ น้องมันใส่เงินมาเป็น
หูได้จั่งใดคะ
<laughs> ยังเด็กหน่อยนะ แม่แม่พี่น้อยพี่น้องหยอก อีกบาทหนึ่งเสือ แบ่งกันจับน้อง
พี่น้องบ่แม่นดอกเพิ่นเอาเปรียบน้องเพิ่น
อืม เมื่อกี้ถามน้องมึง
แม่นบ่ไปเกี่ยว เพิ่นเอาไปสามบาทจะเอาไปสองบาทแม่นบ่ เม่นมาบอกข้อยแหน่เด้อ แฉรายการแฉค่ะ
ปากแค่นั้นนะ
ตอนนี้ตอนนี้คุณคุณกำลังอยู่กับรายการแฉนะคะ
<laughs>
ตอนเด็กๆคุณเอาเปรียบน้องคุณใช่ไหมคะ ตอนเด็กๆคุณเอาเปรียบน้องคุณใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ แบ่งแบ่งน้องอยู่นะคะ ไม่ได้เอาเปรียบ
แต่ทำไมหน้าตามันบ่งบอกว่าคุณเอาเปรียบน้องยังเลยคะ แต่ทำไมหน้าตามันบ่งบอกว่าคุณเอาเปรียบน้องยังเลยคะ
<laughs> กำลังโดนใส่ร้ายปักปั๊มอยู่ค่ะ <laughs> รับมันไม่ให้หรอ เซฟใส่ลายห้อง
บ่ได้ใส่ร้ายจ้ะเพิ่นบอกเองเมื่อกี้
หยอกก็คือค่ะหยอกก็คือค่ะ ส่วนมากห้าบาทก็มีอยู่พี่น้อง ได้คนละบาทสองบาทจะไปโรงเรียน ไปหารับจ้างเก็บบักทั่วพี่น้อง
พี่น้องจ๋าลูกเพิ่นคนมีตังค์แหน่เพิ่นก็จะได้คนละสิบบาทได้อจ้ะพี่น้อง แต่ส่วนมากหนูจะได้สามบาทจ้ะห้าบาทห้าบาทนี่โดนๆเทื่อจะได้เทื่อนึงได้อจ้ะพี่น้อง
อืม
ออมมื้อละบาทจ้ะพี่น้อง
ได้หลายก็ขอ
บ่ได้ออมซ้ำพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ เพราะว่าหนูกินเก่งค่ะ <laughs> ก็เลยบ่ได้ออม
เสียอยู่ค่ะ แต่น้อยๆขยันพี่น้อง เสาร์อาทิตย์จังสิ ไปหารับจ้างเก็บบักทั่วพี่น้อง บักทั่วเขียวน่ะพี่น้อง กิโลละจักบาทบู๊มันโดดเหรอพี่น้องจำบ่ได้ แต่ว่าก็ได้
ตัวฟักยาว
หืมบักทั่วเขียวไหม
ช่วงเขียวนั่นแหละ
เวลามันแห้งไหม ทั่วเขียวที่ว่า เป็นป่าเป็นฟักอะนะ
แบบไหนไม่รู้จัก
อธิบายบ่ถูกพี่น้อง เก็บฟักแห้งมันนั่นแหมจ้า ฟักแห้งฟักสดมันน่ะ ฟักน้อยๆแหม บ่แม่นบักทั่วฟักยาวเด้จ้ะ บักทั่วเขียวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อใดก่อนหารูปมันเจอก่อนนะจ้าเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งนะพี่น้อง ไปรับจ้าง เป็นโล จำบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าก็ได้พอได้แต่พาน้องไปหารับจ้าง เสาร์อาทิตย์พอได้ค่าไปโรงเรียนจ้ะพอได้ค่าขนม
รับจ้างแต่น้อยเหรอคะ
รับจ้างแต่น้อยค่ะ แต่ก็ม่วนเด้อค่ะพี่น้อง เป็นเด็กน้อย รับจ้างได้เงินเนาะ เอามาหาซื้อขนมกินพี่น้อง ม่วนค่ะ ขี่รถอีแต๊ก ขี่รถอีแต๊กไปพี่น้อง ไปหลายคนจ้ะ ส่วนหลานส่วนนั่นน้องสาวไปนำ มีแต่เด็กน้อยม่วนกุบที่พี่น้อง
เป็นเด็กน้อยบ่ฮู้จักเมื่อยดอกจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ฮู้จักแต่ม่วนอย่างเดียว
ม่วน ได้เงินพร้อม พี่น้องเส้นอันนี้สุดนิ่มตอนแรกหน้าตามันเป็นตาแซ่บพี่น้อง พอมากินอันนี้นุ่มเข้ากันเลยค่ะ
หนูเริ่มจะอิ่มแล้วค่ะ
มากินเมืองใดพี่น้องเบิดหรอ
จานบักใหญ่พี่น้องจ้า
เอาใส่ซ้ำกันเบิดก่อนหญิงเหรอคะพี่น้อง
หิวค่ะ
เชฟกระทะห่าง สะออนสตอพี่น้อง มันเต็มทุกเม็ดเลยพี่น้อง เนี่ย แน่นเอียดเลยค่ะ ว่า ฟักบางไงพี่น้อง
ฟักที่เป็นเม็ดที่เลี่ยงกันดีจ้ะพี่น้องมันบ่ห่าง
สนุกกินเลยค่ะ ซื้อมาในตู้เย็นนะคะ กินซุมื้อ กินแล้วก็นอนใกล้กันมา
กินแล้วก็ฮ่า
อืม
ฮ่าใส่กันจ้ะพี่น้อง
กินปลาไม่ใช่เรื่องตลก ลาพี่น้อง
พี่น้องมีหอดผลไม้
พี่น้องอิ่มแล้วเด้อจ้า อันนี้เอาไว้ตบท้ายพี่น้อง
มังคุดจ้ะ
กินแก้ข้าว กินแก้ กินแก้เผ็ดจ้ะ สำหรับมื้อนี้น้องหญิงก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะจ้า ที่เขามารับชมช่องน้องหญิงกินแซ่บ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เชฟมดกระทะห่างนะจ้า <laughs> ฮักพี่น้องทุกคนนะจ้า ที่เขามาชม ที่อยู่น้ำกันไปโดนๆนะจ้าพี่น้อง
พี่น้องจ้าว่าของเฮากระทะห่างแต่ว่ากินของเฮาเบิดจานทุกเทื่อ เกี่ยงจานตับทุกเทื่อเลย
ยอกยอกค่ะ
พี่น้องจ้าเนี่ย หลังไม่ได้กับมดจ้ะพี่น้องเพ้อเพ้อมีเติมอีกจ้ะพี่น้องจ้า
ยังจ้ะเดี๋ยวรอบเดือกเจอกัน <laughs> ฮักพี่น้องทุกคนนะจ้า
ถ้าพี่น้องมัก น้องหญิงกับน้องมดกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องหญิงกินแซ่บนำแน่เด้อจ้า ถ้ามีหยังผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย Love love.
เลิฟ